สวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพามาให้ดูครับว่าเวลาผมเอาไก่นะครับลงเล่นดินเนี่ยผมจะทำยังไงบ้างแล้วก็ผมเนี่ยมีวิธียังไงแล้วก็ผมเนี่ยก็จะมีเทคนิคบางสิ่งบางอย่างให้กับเพื่อนๆดูนะครับโอเคครับไปดูคลิปเลย
สวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับช่องของผมนะครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับความรู้เรื่องการเลี้ยงไก่การฝึกไก่ป่าการเลี้ยงไก่ป่านะครับช่องของผมนะครับไม่ได้เป็นช่องที่เกี่ยวกับการทำร้ายสัตว์แต่อย่างใดแต่ช่องของผมครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับความรู้อยากให้เพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเคครับไปดูคลิปเลย
สวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไก่มาลงเล่นดินนะครับวิธีเอาไก่ลงเล่นดินของผมก็คือเอาลงมาจากบนราวแบบนี้นะครับแล้วก็เอาลงมาให้เขาปล่อยให้เขาได้เล่นดินครับแต่เราต้องดูด้วยว่าจะมีไก่ตัวอื่นเนี่ยมาตีอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าบ้านผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพื้นที่น้อยแล้วก็ไก่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะเพราะฉะนั้นมันจะเสี่ยงที่จะตีกันได้เราก็ต้องดูไว้นะครับเวลาเขาเล่นดินเราควรที่จะเฝ้าเขาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะครับ นี่ครับวิธีเล่นดิน ผมก็ตั้งให้เขาอยู่แบบนี้นะครับ ให้เขาได้เล่นดินตามอิสระเลย ไม่ใช่ว่าผมเลี้ยงไก่คนสวยแล้วจะไม่ให้เอาไก่ลงดินเลยนะครับ เหมือนบ้านผมครับเหมือนที่ผมเคยบอกหลายๆคลิปว่า บ้านผมมันเป็นพื้นที่ดับมันเป็นพื้นที่อับชื้นใช่ไหมครับมันเป็นพื้นที่แบบ ความชื้นสูงบางทีฝนก็ตกอากาศแปรปรวนอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่สามารถเอาไก่เนี่ยมาลงดินทุกวันได้แต่ถ้าทางที่ดีนะครับผมแนะนำถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ย มีเวลานะครับควรที่จะเอาเขามาลงเล่นดินสัปดาห์ละ2 ครั้งนะครับเล่นจะเป็นช่วงบ่ายนะครับผมจะเล่นช่วงบ่าย ช่วงเช้าเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับ ผมจะเล่นแบบช่วงบ่ายๆเหมือนตอนนี้ก็อยู่ประมาณ บ่าย 2นะครับ ก็จะให้เขาเล่นดินประมาณนี้นะครับ แล้วพอสักพักเราก็เอาจับขึ้นบนราวกลับเหมือนเดิมนะครับแล้วพอ4 โมง 5 โมงเย็นเราก็ จับผสมตัวเมียนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับวิธีเลี้ยงของผม ผมก็จะปล่อยให้เขาเล่นดินไปตอนนี้ผมอยู่ห่างจากเขาเนี่ยประมาณ1 เมตรครึ่งนะครับตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นสีเบญจรงค์นะครับตัวนี้ไม่มีเชื้อไก่ป่าเลยเนาะตัวนี้จะเป็นไก่สายสวยงามนะครับ หอนค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ให้เขาเล่นดินอยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเขาจะได้ผ่อนคลายนะก็จะได้เล่นจิก กินดินกินหญ้ากินเมล็ดทรายของเขาไปนะครับแต่ว่าเชือกเราก็มีอยู่เนาะ เราก็ปล่อยอิสระไปนี่คือเชือก ประมาณ1 เมตรครึ่งนะครับ ผมอยู่ห่างจากเขาแต่เชือกอยู่ประมาณ1 เมตรพอดีนะครับอยู่ประมาณนี้เลยนะ เนี่ยครับวิธีเอาไก่ลงดินของผมนะผมก็จะ พยายามดูเขานะครับว่าจะมีตัวอื่นมาตีหรือเปล่านะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีลานให้เขาได้เล่นดินก็คงจะดีมากเลยนะครับ แต่บ้านผมมันมีพื้นที่จำกัดเนาะแต่เรามีไก่เยอะ ผมจะปล่อยให้เขาเล่นดินแบบนี้ไปนะครับ เราก็จะพยายามดูห่างๆนะ เขาชอบนะครับเล่นดิน ลงทุกครั้งเนี่ยคือจะเล่นดินทุกครั้งเลยนะครับไม่มีครั้งไหนที่เขาไม่เล่นเพราะเรารู้แล้วว่าไก่เนี่ยมันจะเล่นดินละ จะเดินไปใกล้ๆเขาดูนะเขาไม่กลัวหรอกครับตัวนี้ แต่เหมือนเขาหันมองหน่อย บ้านผมมีกิ้งก่าด้วยครับ เป็นเพื่อนไก่กัน โอ้โคตรเชื่องเลยกิ้งก่า แสงไม่ค่อยเห็น ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากเขาประมาณครึ่งเมตรนะครับ เขาจะไม่ค่อยกลัวนะเพราะตัวนี้มันไม่ใช่เป็นไก่ป่า ถ้าเป็นไก่ป่าเนี่ยเขาจะแบบกลัวๆหน่อย ตัวนี้คือป่าแท้นะครับกิ้งก่า มันย้อนแสงหน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้น้องเขาได้เล่นดินเล่นทรายไปก่อนนะครับ ผมก็จะพยายามอยู่ห่างๆแล้วผมก็จะไปถ่ายคลิปอื่นก่อนนะสำหรับคนที่แบบชอบความรู้ดีๆการเลี้ยงไก่แบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องไก่ป่าเมืองสยามไก่ป่าไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ